นิทานก่อนนอนเรื่อง เจ้าชายลีออนกับนางฟ้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนอันไกลโพ้น มีเจ้าชายรูปนามองค์หนึ่งชื่อเจ้าชายลีออน เขาเป็นที่รักของอาณาจักร เนื่องจากความเมตตาและความกล้าหาญของเขา คืนหนึ่งขณะที่เจ้าชายลีออนกำลังเดินอยู่ในป่า เขาก็ได้ยินเสียงครวญครางเบาๆ เมื่อเขาตามเสียงไป เขาก็พบนางฟ้าตัวน้อยที่ติดกับดัก เจ้าชายลีออนใช้ดาบตัดกับดักและปล่อยนางฟ้า นางฟ้าผู้ขอบคุณเสนอให้พรแก่เขา แต่เจ้าชายปฏิเสธ โดยบอกว่าเขาช่วยเธอโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน นางฟ้าประทับใจในความไม่เห็นแก่ตัวของเจ้าชาย จึงบอกว่าหากเขาต้องการความช่วยเหลือ เธอจะอยู่ที่นั่น หลายปีผ่านไป มีมังกรที่น่ากลัวโจมตีอาณาจักร เจ้าชายลีออนต่อสู้กับมันอย่างกล้าหาญ แต่เขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถเอาชนะมันได้เพียงลำพัง เขาจำนางฟ้าได้และเรียกหาเธอ นางฟ้าปรากฏตัวขึ้น และร่วมกับเจ้าชายต่อสู้กับมังกร โดยเวทมนต์และดาบของเจ้าชาย พวกเขาสามารถเอาชนะสัตว์ร้ายได้ หลังจากที่อาณาจักรปลอดภัย เจ้าชายลีออนและนางฟ้าก็กลายเป็นเพื่อนกันตลอดไป และเรื่องราวความกล้าหาญและความเมตตาของพวกเขา ก็ถูกเล่าขานไปทั่วแผ่นดิน เมื่อข่าวการต่อสู้กับมังกรแพร่สะพัดไป เจ้าชายลีออนและนางฟ้าก็ได้รับเชิญไปเยี่ยมอาณาจักรใกล้เคียง ซึ่งกำลังประสบปัญหาจากแม่มดผู้ชั่วร้าย แม่มดได้สาปให้อาณาจักรตกอยู่ในความมืดมิดนิรันดร์และขโมยเสียงหัวเราะทั้งหมดไปจากผู้คน เจ้าชายและนางฟ้าออกเดินทางทันที เพื่อช่วยอาณาจักรที่เดือดร้อน ทั้งคู่เผชิญหน้ากับแม่มดในหอคอยที่มืดมิดของเธอ แม่มดได้ร่ายมนต์อันทรงพลังเพื่อหยุดพวกเขา แต่นางฟ้าใช้เวทมนต์แสงของเธอ เพื่อปัดเป่าความมืด ในขณะที่เจ้าชายลีออน ใช้ความกล้าหาญของเขาเพื่อปลดปล่อยเสียงหัวเราะที่ถูกขโมยไปจากการกักขังของแม่มด ด้วยความพ่ายแพ้ของแม่มด แสงสว่างก็กลับคืนสู่อาณาจักร และผู้คนก็กลับมามีเสียงหัวเราะอีกครั้ง เจ้าชายลีออนและนางฟ้าได้รับการเฉลิมฉลองว่าเป็นวีรบุรุษ และเรื่องราวการผจญภัยของพวกเขา ก็ถูกเล่าขานไปชั่วนิรันดร์ ด้วยชื่อเสียงของเจ้าชายลีออน และนางฟ้าที่แผ่ขยายไปทั่วดินแดน พวกเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความกล้าหาญ วันหนึ่ง มีผู้ส่งสารจากอาณาจักรทะเลทรายอันไกลโพ้นมาถึง โดยนำข่าวอันน่าสะพรึงกลัวมาเล่าเกี่ยวกับจินนี่ผู้ชั่วร้าย ที่ตื่นขึ้นจากการหลับไหลหลายศตวรรษ จินนี่เริ่มดูดซับความมีชีวิตชีวาของโอเอซิส ทำให้ทรายแผ่ขยายออกและคุกคามที่จะกลืนกินอารยธรรมทั้งหมด ด้วยความมุ่งมั่นที่จะไม่ปล่อยให้อาณาจักรอื่นต้องทนทุกข์ทรมาน เจ้าชายลีออนและนางฟ้าจึงออกเดินทางข้ามทะเลทรายอันกว้างใหญ่ การเดินทางของพวกเขาเต็มไปด้วยความท้าทาย เช่น พายุทรายที่รุนแรง สัตว์ทะเลทรายเจ้าเล่ห์ และความร้อนที่แผดเผา แต่มิตรภาพและความมุ่งมั่นของพวกเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด พวกเขาก็มาถึงใจกลางทะเลทราย ที่เป็นที่อยู่ของจินนี่ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งปรากฏตัวขึ้นเหนือเนินทราย ด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟและร่างกายที่ทำด้วยควัน การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด เจ้าชายลีออนใช้ดาบของเขาเพื่อสร้างความเสียหายให้จินนี่ ซึ่งแต่ละครั้งจินนี่ก็แยกตัวออกเป็นควัน แล้วกลับมารวมตัวกันใหม่ นางฟ้าซึ่งเข้าใจว่าพลังของจินนี่เชื่อมโยงกับความแห้งแล้งของทะเลทราย ได้ร่ายเวทมนต์เพื่อเรียกสายฝน ความชื้นเริ่มซึมซับเข้าไปในร่างกายของจินนี่ทำให้มันอ่อนแอลง และทำให้ร่างกายของมันที่ทำด้วยควันมีความหนาแน่นมากขึ้น เมื่อจินนี่อ่อนแอพอที่พลังเวทมนต์ของมันจะสั่นสะเทือน นางฟ้าก็รวบรวมพลังงานทั้งหมดของเธอ และใช้ไม้กระทาแตะที่หน้าอกของจินนี่ เพื่อปลดปล่อยพลังเวทมนต์อันบริสุทธิ์เข้าไปในตัวมัน พลังงานนี้ไม่ได้ทำลายจินนี่ แต่ทำให้มันกลับสู่สภาพเดิม คือวิญญาณผู้พิทักษ์โอเอซิสที่หลับใหล ผู้คนทั้งมวลในอาณาจักรทะเลทรายก็ดีใจมาก เมื่อเห็นโอเอซิสกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และทะเลทรายก็เริ่มผลิบานด้วยดอกไม้นานาชนิด เจ้าชายลีออนและนางฟ้าได้รับการเฉลิมฉลองว่าเป็นวีรบุรุษอีกครั้ง เรื่องราวความเมตตา ความกล้าหาญ และความเข้าใจในพลังที่แท้จริงของธรรมชาติก็ถูกเล่าขานไปทั่วดินแดน และพวกเขาก็ยังเดินทางต่อไป เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือ แสดงให้เห็นว่ามิตรภาพที่แท้จริง และการทำงานร่วมกันก็สามารถเอาชนะความมืดมิด และความยากลำบากได้ทุกอย่าง ในการเดินทางต่อไป เจ้าชายลีออนและนางฟ้าได้เดินทางมาถึงอาณาจักรที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูง ปกคลุมไปด้วยหิมะตลอดทั้งปี ผู้คนที่นั่นมีชีวิตที่ยากลำบาก และตอนนี้พวกเขาก็ประสบปัญหาจากสิ่งมีชีวิตลึกลับที่รู้จักกันในชื่อว่า เงาแห่งน้ำแข็ง ซึ่งขโมยความอบอุ่นและแสงสว่างจากหมู่บ้านของพวกเขา ทำให้ทุกสิ่งกลายเป็นน้ำแข็ง เจ้าชายลีออนและนางฟ้าจึงมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้คนเหล่านี้ การเดินทางขึ้นไปบนภูเขาเป็นเรื่องยากลำบาก ลมหนาวพัดกระหน่ำ และเส้นทางก็ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและหิมะที่ลึก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและพลังเวทมนต์ของนางฟ้าที่สร้างแสงสว่างนำทาง พวกเขาก็สามารถไปถึงถ้ำน้ำแข็งที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเป็นที่ซ่อนของเงาแห่งน้ำแข็ง ภายในถ้ำสิ่งมีชีวิตที่ทำจากน้ำแข็งและเงากำลังดูดซับความอบอุ่นจากคบเพลิงสุดท้ายของหมู่บ้าน การต่อสู้เริ่มต้น เจ้าชายลีออนใช้ดาบของเขาเพื่อทำลายชั้นน้ำแข็งที่ปกคลุมถ้ำ พยายามที่จะให้แสงแดดส่องเข้ามา แต่เงาแห่งน้ำแข็งก็โจมตีด้วยน้ำแข็งแหลมคมและลมพายุที่น่าชะนี นางฟ้าซึ่งรู้ว่าสิ่งมีชีวิตนี้อ่อนแอต่อความร้อนและแสงสว่าง ได้รวบรวมพลังเวทมนต์ทั้งหมดของเธอ สร้างลูกบอลแห่งแสงและเปลวเพลิงที่ลุกโชน เจ้าชายลีออนใช้ดาบของเขาแทงไปที่เงาแห่งน้ำแข็ง ในขณะที่นางฟ้าปล่อยลูกบอลแห่งแสงและเปลวเพลิงเข้าโจมตีทันที เงาแห่งน้ำแข็งส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อความร้อนและแสงสว่างเข้าปะทะกับร่างกายน้ำแข็งของมัน และในที่สุด มันก็สลายกลายเป็นไอน้ำที่บริสุทธิ์ไป เมื่อเงาแห่งน้ำแข็งหายไป ความอบอุ่นและแสงสว่างก็กลับคืนมาสู่หมู่บ้านทันที หิมะเริ่มละลาย และดอกไม้เล็กๆ ก็เริ่มผลิบานในบางพื้นที่ ผู้คนในภูเขาเฉลิมฉลองการกลับมาของฤดูใบไม้ผลิ และขอบคุณเจ้าชายลีออนและนางฟ้าสำหรับความช่วยเหลือ เรื่องราวของวีรบุรุษผู้กล้าหาญที่นำความอบอุ่นกลับคืนมาสู่ดินแดนที่หนาวเย็น กลายเป็นตำนานที่เล่าขานไปทั่วภูเขา เป็นการเตือนสติให้รู้ว่าแม้ในความมืดมิดที่หนาวเหน็บที่สุด ก็ยังมีแสงแห่งความหวังและความกล้าหาญที่จะเอาชนะได้เสมอ หลังจากความสำเร็จบนภูเขาหิมะ เจ้าชายลีออนและนางฟ้าก็เดินทางกลับมายังอาณาจักรของเจ้าชายลีออนเพื่อพักผ่อน แต่สันติภาพนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังเดินเล่นอยู่ในสวนของวัง ท้องฟ้าก็มืดครึ้มขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีเงาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่เป็นประตูมิติสีดำทะมึนที่เริ่มกลืนกินแสงและสีสันจากโลก สิ่งมีชีวิตจากมิติอื่นเริ่มทะลักผ่านประตูมิติ พวกเขาเป็นร่างเงาที่ไม่มีตัวตน พยายามที่จะกลืนกินความสุขและความหวังของผู้คน เจ้าชายและนางฟ้าตระหนักว่านี่คือภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกเขาเคยเผชิญมา มันไม่ใช่แค่การช่วยอาณาจักรเดียว แต่เป็นการปกป้องโลกทั้งใบ การต่อสู้ดำเนินไปทั่วอาณาจักร เจ้าชายลีออนนำกองทัพของเขาต่อสู้กับร่างเงา โดยใช้ดาบที่ส่องประกายเพื่อผลักพวกมันกลับเข้าไปในประตูมิติ แต่มันก็เหมือนกับการพยายามตักน้ำออกจากบ่อที่ไม่มีก้น นางฟ้าพยายามใช้เวทมนต์แสงของเธอ เพื่อปิดประตูมิติ แต่พลังงานจากอีกมิตินั้นแข็งแกร่งเกินไป เธอเริ่มรู้สึกหมดแรง แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ทั้งเจ้าชายและนางฟ้าก็รู้ว่าพวกเขาต้องทำบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นางฟ้ามองไปที่เจ้าชายลีออนและพยักหน้า เจ้าชายลีออนเข้าใจถึงแผนการ พวกเขาตัดสินใจที่จะรวมพลังของพวกเขาเข้าด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าชายลีออนยืนหยัดอย่างมั่นคงพร้อมดาบที่ส่องแสง ส่วนนางฟ้าก็รวบรวมพลังเวทมนต์แสงทั้งหมดที่เหลืออยู่ของเธอ สร้างวงแรงแห่งแสงที่ใหญ่และสว่างที่สุดเท่าที่เธอเคยสร้างมา แสงนั้นไม่เพียงแต่ส่องสว่างท้องฟ้า แต่ยังสะท้อนความกล้าหาญและความหวังของผู้คน แสงนั้นส่องเข้าไปในประตูมิติทำให้มันเริ่มสั่นสะเทือน ร่างเงาต่างส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อสัมผัสกับแสงนั้น เจ้าชายลีออนใช้ดาบของเขาแทงเข้าไปในแสงนั้นทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น นางฟ้ารวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย บินตรงไปที่ใจกลางของประตูมิติ โดยมีแสงแห่งความหวังนำทาง เธอสัมผัสขอบของประตูมิติ และด้วยพลังเวทมนต์อันบริสุทธิ์ของเธอ ประตูมิติก็เริ่มหดตัวลง ในที่สุด ประตูมิติก็ปิดลง เหลือไว้เพียงรอยปริที่แข็งเล็กๆ ในอากาศที่จางหายไปในที่สุด แสงและสีสันก็กลับคืนสู่โลก และท้องฟ้าก็กลับมาสดใสอีกครั้ง ผู้คนโห่ร้องด้วยความยินดี เจ้าชายลีออนและนางฟ้าซึ่งเหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้ ก็ได้โอบกอดกันด้วยความโล่งใจ นี่คือจุดสิ้นสุดของการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเจ้าชายลีออนและนางฟ้า พวกเขาได้แสดงให้เห็นว่ามิตรภาพ ความกล้าหาญ และความไม่เห็นแก่ตัวสามารถเอาชนะความมืดมิด และภัยคุกคามได้ทุกรูปแบบ เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นตำนานที่เล่าขานไปชั่วโลกชั่วหลาน เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลกเชื่อมั่นในความดี